ก็ต้องมารับแสงตะวันบ่อยๆนะมาวัดบ่อยๆอย่าไปไหนมาบ่อยๆเติมพลังใจให้กับตัวของเราเนาะตอนเรียนอยู่มหาวิทยาลัยเนี่ยมาบ่อยมากเลยมาแทบทุกอาทิตย์แล้วมาแต่ละครั้งเนี่ยมีความประทับใจที่วัดเนี่ยหลายอย่างมีอยู่คราวหนึ่งอ่าถ้าจำไม่ผิดเป็นช่วงธุดงค์ปีใหม่ธุดงค์ปีใหม่ตอนนั้นเสาแก้วที่วิหารคดเพิ่งสร้างยังไม่มีชั้นสองเนาะมีแค่เสาแก้วโดดๆเนาะเต็มโอ้โหรอบแนววิหารคดหมดเลยแล้วก็บริเวณนั้นเนี่ยก็จะเป็นที่สำหรับกางกฎกันก็จะมีเชือกขึงแล้วก็มีกฎอ่าเจดีย์สีฟ้าแล้วก็มีมุ้งเนาะของฝั่งผู้ชายอุบาสกก็จะพักฝั่งทิศตะวันออกของฝ่ายหญิงก็จะพักฝั่งทิศตะวันตกเนาะพี่เขาก็พามาที่วัดนี่แหละแล้วก็มาที่วัดก็ต้องถือศีลแปดรักษาศีลแปดมาถึงช่วงเย็นจะต้องไปเข้าที่พักก็มารับนะปานะนะสองกล่องแล้วก็เดินไปยังที่พักแล้วก็ก่อนไปก็จะมีสวดมนต์ทำวัดเย็นที่บ้านยายตรงเนี้ยก็เดินไปอากาศดีมากเลยแล้วก็มองไปสุดนู่นที่พักอยู่ไกลมากที่ตะวันออกวิหารคดเนาะก็ไปถึงที่พักก็จะมีมุ้งกดเนาะเป็นครอบตัวเราเนาะแล้วก็ข้างบนก็จะมีเป็นสีฟ้าๆเป็นรูปเจดีย์นี่แหละก็พักผ่อนไปนอนหลับไปมาประมาณสักประมาณวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่อากาศค่อนข้างจะเย็นแล้วก็มีน้ำค้างประมาณสักตีสองหลวงพี่ได้ยินเสียงขยับเหมือนพลาสติกอ่ะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอยู่กลางคืนดึกๆเนี่ยเอ๊ะเราก็ตกใจเนาะเอ๊ะใครมาทำอะไรที่กฎของเราหรือเปล่าก็ลืมตาดูปรากฏว่าภาพที่เห็นคือมีพระอาจารย์รูปหนึ่งเนี่ยท่านเดินเอาผ้าพลาสติกเนี่ยมาคลุมกฎอีกทีนึงตอนคืนนะเดินคลุมทีละกฎทีละกฎเพื่อไงเอ่ยเพื่อไม่ให้น้ำค้างเนี่ยลงไปหาคนที่นอนอยู่ไม่งั้นเดี๋ยวจะป่วยโอ้ครั้งนั้นเนี่ยแม้ไม่รู้จักท่านนะไม่รู้จักชื่อท่านเลยนะมันประทับใจมากเลยว่าผมมีพระรูปหนึ่งที่วัดพระธรรมกายนะตีสองยังเดินเอาผ้าพลาสติกคลุมทีละกฎตรงฝั่งที่พักชายอยู่เลยนี่ก็ถือว่าโหเป็นความประทับใจอย่างหนึ่งแล้วก็ในหลายๆความประทับใจนี่อีกมากมายเลยที่ทำให้เนี่ยอยากมาวัดทุกวันเลยอยากมาวัดทุกครั้งที่มีโอกาสมาบ่อยๆมาจนกระทั่งไม่ต้องมาแล้วเรียกว่ามาอยู่แล้ว <laughs> มาอยู่แล้วอยู่ตลอดเลยอย่างนั้นแหละมาก็มีความสุขลองมาเถอะเนาะอยู่ที่บ้านเนี่ยโอ้ปัญหาการงานปัญหาครอบครัวเอ้ามันยังแก้ไม่ได้แวบมาที่นี่ก่อนเนาะมาไหว้พระเจดีย์มาสวดธรรมจักรไปกราบพระประธานที่โบสถ์ไปเวียนพระทักษิณไปกราบหลวงปู่เนี่ยมีบุญให้ตลอดหรือจะไปหอฉันสั่งสมบุญตลอดเลยมีแต่ความสุขเนี่ยแล้วก็มาเนี่ยอย่ามาเปล่ามานึกถึงบุญให้ได้เราสร้างอะไรไว้นั่งรถมาเห็นสภาอุ้ยนี่เราก็สร้างเห็นวิหารคดอ่ะนั่นเราก็สร้างเห็นเสาแก้วนั่นเราก็สร้างเห็นเสาค้ำฟ้านั่นเราก็สร้างเห็นโมดุลนั่นเราก็สร้างเห็นลานธรรมนั่นเราก็สร้างเห็นเจดีย์เราก็สร้างเอาเป็นว่านึกอย่างเงี้ยเราสร้างแทบทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนี่ยมาเติมพลังตรงนี้ก่อนเติมบุญก่อนเนาะจะได้มีความปลื้มมีกำลังใจที่จะไปต่อสู้ในภารกิจทางโลกต่อเนี่ยต้องมาเพิ่มพลังตรงนี้ฉะนั้นหาโอกาสมาสั่งสมบุญให้ได้บ่อยๆเนาะมีผ้าป่ามีกฐินอะไรก็มาเอาบุญกันเนาะ